ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
Bonjour Aliette.
Bonjour Ouraï.
Ça va?
Ça va, merci. Et vous?
Bonjour chers auditeurs. สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ดิฉันทักว่า Bonjour chers auditeurs แปลว่าสวัสดีท่านผู้ฟังที่รัก เราเคยชินกับคำว่า Bonjour กันมาแล้วนะคะ ส่วน cher แปลว่าที่รัก auditeur แปลว่าผู้ฟัง ดังนั้น Bonjour chers auditeurs สวัสดีท่านผู้ฟังที่รัก เมื่อครั้งที่แล้วเราพบการแนะนำนะคะ มีการแนะนำให้ผู้ใหญ่รู้จักผู้น้อย เช่นแนะนำให้พ่อกับแม่รู้จักมาร์ค แล้วก็มีการแนะนำให้รู้จัก Monsieur Legrand คำว่า vous นั้นเราใช้ได้ทั้งเป็นรูปของเอกพจน์ หรือผูพจน์ค่ะ
Je vous présente Marc. Je vous présente Marc.
ฉันขอแนะนำให้คุณรู้จักมาร์ค
Je vous présente Monsieur Legrand. Je vous présente Monsieur Legrand.
ฉันขอแนะนำให้คุณรู้จัก Monsieur Legrand เราพบการถามชื่อแบบง่ายๆนะคะ โดยใช้ว่า vous êtes ขึ้นเสียงสูงเป็นคำถาม คู่สนทนาที่จะบอกชื่อ ส่วนใหญ่จะบอกทั้งชื่อและนามสกุลค่ะ
Vous êtes monsieur?
Peter Brown.
นั่นก็เป็นเรื่องของการถามว่าคุณชื่ออะไร แล้วก็การตอบนะคะ เราได้รู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับชาติต่างๆ ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังยังจำกันได้ไหมคะ ก็มีญี่ปุ่น ไทย อังกฤษ ฝรั่งเศส โดยเฉพาะให้รู้จักผู้หญิงก่อน พบคุณอาริยัตนะคะ
Répétez après moi.
คงชินแล้วนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินว่า répétez après moi แปลว่าให้พูดตาม ภาษาอังกฤษว่า repeat after me ได้ยินอีกเมื่อไหร่ก็คงจะไม่ต้องบอกเป็นภาษาไทยอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ฟังก็ répétez ได้เลยค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบอกสัญชาติ
Répétez après moi. Japonaise. Japonaise. Thaïlandaise. Thaïlandaise. Vous êtes thaïlandaise. Vous êtes thaïlandaise. Anglaise.
Anglaise. Française. Française. Je suis française. Je suis française.
เราก็ได้พบคำศัพท์ของอาชีพต่างๆนะคะ เป็นเพศหญิงซะเป็นส่วนใหญ่ นี่เพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็ผนึกความทรงจำ เรามาพูดตามด้วยกันค่ะ
Étudiante. Étudiante. Avocate. Avocate. Journaliste. Journaliste. Vous êtes journaliste? Vous êtes journaliste? Lycéenne. Lycéenne. Professeur. Professeur.
เราได้รู้จักคำศัพท์บอกสัญชาติบอกอาชีพ ซึ่งที่นำมาให้นี้เป็นเพศหญิงจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่แตกต่างจากภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เรียกว่าค่อนข้างมากทีเดียวละค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการแบ่งคำนามคำคุณศัพท์เป็นเพศหญิงแล้วก็เพศชาย แต่ทั้งนี้เราพบบ่อยๆในการได้ฟังได้พูดแล้วก็เห็นตัวเขียนจากเอกสารประกอบการรับฟังก็คงจะทำให้เราสามารถใช้ได้อย่างที่เรียกว่าอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งแบ่งพวกว่าต่อไปนี้เป็นเพศหญิงหรือว่าต่อไปนี้เป็นเพศชาย คราวนี้จะให้ได้พบคำบอกสัญชาติ แล้วก็อาชีพทั้งเพศหญิงและเพศชาย เสียงตอนท้ายจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เป็นคู่ๆไป ยกเว้น journaliste ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ส่วน professeur ในตัวของตัวเองนั้นเป็นเพศชายเสมอนะคะ เป็นการบอกอาชีพซึ่งเราเป็นผู้ชายเราบอกเราเป็น professeur เป็นผู้หญิงก็ใช้คำเดียวกันว่า professeur คุณอาริยัตบอกให้เรา écouter แปลว่าให้ฟัง ส่วน répéter ชินแล้วนะคะ แปลว่าให้พูดตาม เริ่มด้วยเพศหญิง แล้วก็ตามด้วยเพศชายค่ะ
Écoutez et répétez. Japonaise, japonais. Japonaise, japonais. Thaïlandaise, thaïlandais. Thaïlandaise, thaïlandais. Anglaise, anglais. Anglaise, anglais. Français, français.
Française, français. Étudiante, étudiant. Étudiante, étudiant. Avocate, avocat. Avocate, avocat. Lycéenne, lycéen. Lycéenne, lycéen. Journaliste. Journaliste. Professeur. Professeur ou prof.
ค่ะได้ยินเสียงคุณอริยัตนะคะบอกว่า ou prof บางทีคำว่า professeur เป็นคำยาว เขาก็ใช้คำว่า prof แทนด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราได้พูดเป็นคำๆที่พบมาแล้ว เพื่อให้ออกเสียงได้ถูกต้อง แต่นี้ในการสื่อสารเราก็ควรจะพูดเป็นประโยค ขอให้ฟังแล้วก็พูดตามเมื่อเป็นประโยคนะคะ
Répétez. Vous êtes japonaise? Vous êtes japonaise? Non, je suis thaïlandaise. Non, je suis thaïlandaise. Vous êtes anglaise? Vous êtes anglaise? Non, je suis française. Non, je suis française. Vous êtes lycéenne? Vous êtes lycéenne? Oui, je suis lycéenne. Oui, je suis lycéenne.
ท่านผู้ฟังได้พูดตามเกี่ยวกับสัญชาติ คือมีญี่ปุ่น ไทย อังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็เกี่ยวกับคำว่านักเรียนมัธยมปลายนะคะ คราวนี้ลองมาตอบคำถาม เหมือนที่ได้พูดตามกันมาเมื่อสักครู่นี้ นึกไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้พยายามก่อน คุณอาริยะจะตอบให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Vous êtes japonaise? Non, je suis thaïlandaise. Vous êtes anglaise?
Non, je suis française. Vous êtes lycéenne? Oui, je suis lycéenne.
ท่านผู้ฟังก็ได้มีโอกาสพูดตาม ได้เปลี่ยนประโยคบ้าง เพื่อฝึกการออกเสียง เพราะว่าเราหาโอกาสฝึกออกเสียง ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะคะ ได้ฟังเสียงภาษาฝรั่งเศสอย่างแท้จริง ดังนั้นขอให้ได้รับประโยชน์จากรายการของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้คงจะพูดประโยค เพื่อถามตอบเป็นภาษาฝรั่งเศสได้แล้วนะคะ นี่ต่อไปนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดที่คุณอาริยัตจะให้ตัวอย่างก่อนค่ะ
Exercice. Répondez selon le modèle.
คุณอาริยัตบอกว่า exercice ก็คือ exercise ของภาษาอังกฤษแบบฝึกหัดนะคะ เธอบอกให้ répondez répondez แปลว่าให้ตอบ selon le modèle ตามตัวอย่าง เราได้ฟังคำสั่งในการบอกให้ทำมาหลายตัวเลยนะคะ répétez ให้พูดตาม écoutez ฟัง คราวนี้ répondez ให้ตอบ นอกจากนั้นเรายังจะรู้จักการตอบ oui ก็คือ yes ของภาษาอังกฤษ หรือว่า non ก็คือ no ขอย้ำนะคะ ในการที่เราจะใช้ oui เป็นการตอบรับ ถ้าหากว่า non ตอบปฏิเสธ อย่างถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราย้ำบอกโอ้ใช่แน่ๆเลย อาจจะใช้คำว่า mais oui หรือโอ้ยไม่ใช่แน่นอน mais non ตามที่เคยพบกันมาบ้างแล้ว แต่คราวนี้ง่ายๆ ใช้แค่ oui กับ non เท่านั้นค่ะ
Exemple, vous êtes étudiante? Non, avocate. Non, je suis avocate.
คงจะเข้าใจนะคะ example คือตัวอย่าง โดยที่จะถาม แล้วก็จะให้คำตอบเอาไว้สำหรับเราจะนำคำตอบที่เขาให้มา ในการที่ตอบนั้นอย่างเช่นตัวอย่างถ้าบอกว่าเขาให้ oui เราก็ไม่ต้องตอบคำอื่นอีก แต่ถ้าหากให้ non แล้วก็จะมีว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร เป็นการทบทวนการใช้ vous êtes กับ je suis ด้วยนะคะ
À vous. Vous êtes étudiante? Non, avocate. Non, je suis avocate. Vous êtes professeur? Oui. Oui, je suis professeur. Vous êtes étudiante? Non, journaliste. Non, je suis journaliste. Vous êtes française? Non, thaïlandaise. Non, je suis thaïlandaise. Vous êtes lycéenne? Oui. Oui, je suis lycéenne. Vous êtes journaliste? Non, étudiante.
Non, je suis étudiante.
เราก็ได้สำนวนต่างๆที่ใกล้ตัวพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ว่า vous êtes กับ je suis ตอนนี้มาพักฟังเพลงกันสักเพลงเป็นเพลงร่วมสมัยนะคะ เราจะได้ยินสิ่งที่เราพบกันมาบ้าง เช่น je suis un garçon ฉันเป็นเด็กผู้ ท่านผู้ฟังคะในการไปติดต่อสถานที่ต่างๆนี่นะคะบ่อยครั้งที่เราต้องแสดงบัตรจะเป็นบัตรประจำตัวบัตรนักเรียนนักศึกษา หรือว่านามบัตรก็ได้ยื่นให้เจ้าหน้าที่แล้วก็บอกว่านี่ค่ะบัตรของฉันหรือว่าจะนี่ครับบัตรของผมก็ได้ เราจะใช้เหมือนกัน อย่างเช่นสำนวนต่อไปนี้ค่ะ
Voici ma carte. Voici ma carte.
นี่แหละค่ะเป็นสำนวนที่เราจะบอกว่านี่เป็นบัตรของเราเราใช้ได้ทั่วๆไปดังนั้นตอนนี้เรามาพูดตามนะคะเพื่อฝึกการออกเสียงค่ะ
Voici ma carte. Voici ma carte.
ในการถามอาชีพของบุคคลต่างๆตามที่เราพบมานั้นเป็นการค่อนข้างเดาถามว่าอาชีพนั้นอาชีพนี้ใช่ไหมซึ่งถ้าหากว่าเขาไม่ใช่เนี่ยค่อนข้างที่จะหน้าแตกนะคะนั้นเราก็มีสำนวนในการถามโดยตรงเลยว่าคุณมีอาชีพอะไรคุณทำอะไร เป็นสำนวนที่เขาใช้กันบ่อยมากทีเดียวล่ะค่ะ
Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous faites?
เนื่องจากว่าเป็นสำนวนใหม่ที่เราจะพบถามเกี่ยวกับเรื่องอาชีพดังนั้นพูดตามนะคะ
Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous faites?
นี่ก็เป็นสำนวนการถามว่าคุณทำอะไรถามอาชีพนะคะนักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งเหมือนกัน
Je suis étudiante. Je suis étudiante. Écoutez le dialogue.
ตอนนี้เรามาฟัง dialogue ตามที่คุณอาริยัตบอกเราไว้ Écoutez le dialogue เป็นการถามตอบเกี่ยวกับสัญชาติถามอาชีพมีการขอบใจการลาที่เราเคยรู้จักกันมาแล้วนะคะก็เป็นปีเตอร์บราวน์คนเดิมนะคะฟังดูว่าปีเตอร์บราวน์นั้นเป็นสัญชาติอะไรเขามีอาชีพอะไร กั๊กของเขาคือนามบัตรด้วยนะคะ
Vous êtes français?
Non, je suis anglais.
Et qu'est-ce que vous faites? Vous êtes étudiant?
Non, je suis avocat. Voici ma carte.
Bien. Merci, monsieur.
Au revoir, mademoiselle.
Au revoir, monsieur.
คงได้ยินแล้วนะคะว่าปีเตอร์บราวน์นั้นเป็น Anglais เพราะว่าก็เป็นผู้ชายที่เราได้พบกันมาแล้วนั้นเรารู้จักว่าการบอกสัญชาติผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะจะมีเสียงที่แตกต่างกันตอนท้ายเล็กน้อยแล้วเราก็ทราบว่าอาชีพเขาคืออะไรเขาจึงบอกว่า
Je suis anglais.
Je suis anglais. Je suis avocat. Je suis avocat.
นี่แหละค่ะ ภาษาฝรั่งเศสที่บอกว่ามีเพศ ถ้าเป็นผู้หญิงพูดนะคะ ก็จะเป็น je suis anglaise แต่เมื่อสักครู่นี้ปีเตอร์บราวน์ก็เป็นผู้ชายก็เป็น je suis anglais ทำนองเดียวกันเราเป็นผู้หญิงจะบอกเราเป็นทนายความก็ je suis avocate แต่ว่าปีเตอร์บราวน์เขาบอก je suis avocat ฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งปีเตอร์บราวน์นี้คงจะหน้าอ่อน แต่เสียงดูจะมีอายุเล็กน้อยนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพบกันเขาเห็นหน้า เขาเลยคิดว่าเป็นนักศึกษานะคะ
Vous êtes français?
Non, je suis anglais.
Et qu'est-ce que vous faites? Vous êtes étudiant?
Non, je suis avocat. Voici ma carte.
Bien. Merci, monsieur.
Au revoir, mademoiselle.
Au revoir, monsieur.
ท่านผู้ฟังคะเราได้คำบอกสัญชาติคือ Japanese Japanese พวกนั้นนะคะ ตอนนี้เพื่อที่จะทำให้คำศัพท์ของเรากว้างขวางขึ้น เรามารู้จักชาติอื่นๆอีกบ้างค่ะ
Allemand, allemande.
เยอรมัน
Américain, américaine.
อเมริกัน
Italien, italienne.
อิตาเลียน เรามาพูดตามนะคะเพื่อความทรงจำในเรื่องของการบอกสัญชาติที่เพิ่มขึ้น แล้วก็รวมทั้งการออกเสียงสำหรับอีกสามชาตินะคะ
Allemand, allemande. Allemand, allemande. Américain, américaine. Américain, américaine. Italien, italienne. Italien, italienne.
ตอนนี้เรามาฟังการถามกันตอบเกี่ยวกับสัญชาติต่างๆที่เราพบกันมาแล้วนะคะ สังเกตนะคะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายด้วยค่ะ
Vous êtes allemand? Oui, je suis allemand. Vous êtes allemande?
Oui, je suis allemande.
Vous êtes américain? Mais oui, je suis américain. Vous êtes américaine?
Oh oui, je suis américaine.
Vous êtes italien? Mais oui, je suis italien. Vous êtes italienne?
Mais oui, je suis italienne.
Vous êtes français? Oui, je suis français. Vous êtes française?
Mais oui, je suis française.
ก็เป็นการถามไถ่เกี่ยวกับสัญชาตินะคะ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย อาจจะจำได้ไม่หมดในช่วงตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็จำไว้ว่า je suis thaïlandaise หรือว่า je suis thaïlandais หรือแม้กระทั่ง
Je suis français. Je suis française.
วันนี้เราก็ได้สำนวนเกี่ยวกับการแนะนำนะคะ Je vous présente Madame Aliette Logini. Je vous présente Marc. การถามตอบสัญชาติต่างๆ Vous êtes japonaise? Non, je suis thaïlandaise. Vous êtes italien? Oui, je suis italien. เรามาพบการถามเกี่ยวกับอาชีพด้วยกันนะว่าคุณทำอะไร
Qu'est-ce que vous faites?
เวลาที่เราจะตอบเราก็จะขึ้นต้นด้วย je suis แล้วก็บอกอาชีพต่างๆนะคะ มาพบการสัมภาษณ์บุคคลต่างๆในงานแห่งหนึ่งค่ะ
Qu'est-ce que vous faites?
Je suis avocat.
Et vous, madame?
Je suis avocate.
Je suis étudiant.
Et vous, mademoiselle?
Je suis étudiante. Je suis journaliste.
Et vous, monsieur?
Je suis journaliste.
ท่านผู้ฟังจะเห็นว่าการใช้สำนวนสุภาพ Madame Mademoiselle Monsieur เราใช้กันบ่อยมากทีเดียว แล้วก็คงจะจำกันได้ ถึงการถามชื่อโดยใช้ขึ้นต้นว่า vous êtes แล้วแต่ว่าเราพูดกับใคร ตอนนี้ Monsieur Brown หรือว่า Peter Brown ก็ไปพบเจ้าหน้าที่ ถ้าหากเป็นผู้หญิงสาวเด็กสาว ก็จะถามนำได้ว่า
Vous êtes mademoiselle... Euh, Vous êtes mademoiselle... Euh...
ตามปกติเนี่ยนะคะ เมื่อใช้ Madame Mademoiselle หรือว่า Monsieur กับชื่อแล้ว เราจะใช้นามสกุลด้วย ถ้าโดยเฉพาะติดต่อทางการ ก็มักจะบอกทั้งชื่อและนามสกุล เด็กสาวที่ตอบก็จะบอกนามสกุลก่อน อย่างเช่นนามสกุลเลปง แล้วก็เป็นการต่อท้ายที่เมื่อสักครู่นี้ได้ยินคนถามว่า Vous êtes mademoiselle แล้วก็เราจะต้องบอกเลปง นี่เพื่อให้แน่ใจว่าเลปงมีหลายคนเหลือเกิน เราก็บอกว่าตนนั้นชื่อมารีก็เป็นมารีเลปง นี่เป็นลักษณะของการถามตอบเกี่ยวกับชื่อค่ะ
Le Pont. Marie Le Pont.
ท่านผู้ฟังจำการถามง่ายๆ สั้นๆ ของเจ้าของร้านกาแฟกับแขกได้ไหมคะ Un café Un café การถามตอบในภาษาฝรั่งเศสนั้นง่ายมากทีเดียว ถ้าเป็นคำถามขึ้นเสียงสูง ถ้าหากว่าเป็นคำตอบก็ลงเสียงต่ำนะคะ
Ça va. Ça va? Vous êtes mademoiselle Le Pont. Vous êtes mademoiselle Le Pont? Exercice. Mettez à la forme interrogative. Ça va. Ça va? Et toi? Et toi? Et vous? Et vous? Vous êtes française. Vous êtes française? Vous êtes étudiante. Vous êtes étudiante? Vous êtes Monsieur Logini.
Vous êtes monsieur Logini?
คำตอบของคำถามประเภทขึ้นเสียงสูงเนี่ยนะคะจะต้องมีการตอบรับว่า oui หรือว่า non หรือจะใช้ mais oui mais non ก็ตาม ซึ่งเราได้พบมาแล้วเช่นกัน การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารนั้นในการถามตอบชื่อของผู้สนทนาก็ใช้กันทั่วๆไป อย่างกรณีที่ไปติดต่อสถานที่ต่างๆ ต้องแสดงหลักฐาน ที่พบกันมาแล้วคือ carte แปลว่าบัตรนะคะบัตรอะไรก็ตาม เมื่อครั้งที่แล้วเราพบปีเตอร์บราวน์ส่งบัตรให้แล้วบอกว่า Voici ma carte ยื่นให้แล้วบอกเนี่ยบัตรของผม บ่อยครั้งที่เรายื่นอะไรให้ใครเราก็บอกว่า voilà voilà นี่ไงนี่ครับหรือนี่ค่ะ นี่ถ้าหากมีคนต้องการบัตรเราก็ใช้เขาขอว่าบัตรของคุณล่ะ เขาใช้ votre carte votre carte ในการขออย่างสุภาพเนี่ยนะคะ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า please ภาษาฝรั่งเศสใช้คำว่า s'il vous plaît s'il vous plaît แปลว่าได้โปรดกรุณา เราจะพบ dialogue ที่มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งรีบร้อนไปรับเอกสาร เจ้าหน้าที่ถามตั้งแต่ถามชื่อถามอาชีพ ขอ carte มีการลากัน แล้วเจ้าหล่อนก็เกิดลืมบัตร ในการเรียกนะคะ อย่างเช่นบอกว่า
Mademoiselle! Mademoiselle!
ก็เหมือนที่เราเรียกว่า คุณคะคุณคะหรือว่าคุณครับคุณครับ ถ้าเรียกผู้หญิงสูงวัยก็เรียกว่า madame madame ผู้ชายก็ monsieur monsieur พวกนั้นนะคะ คงจำกันได้ว่าเราจะใช้ madame mademoiselle หรือ monsieur ก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่เราพูดด้วย มาฟัง dialogue ด้วยกันค่ะ
Bonjour.
Bonjour madame.
Vous êtes mademoiselle?
Lepont, Marie Lepont.
Et vous êtes étudiante?
Oui, je suis étudiante.
Votre carte, s'il vous plaît.
Voilà.
Merci, mademoiselle.
Au revoir madame.
Au revoir, mademoiselle. Mademoiselle! Mademoiselle!
Oui?
Votre carte!
Ah, merci madame.
เจ้าหน้าที่คนนี้นี่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ต้องเรียกเหนื่อยๆนะคะ คงจะต้อนรับนักศึกษามาก ส่วนมัดมุซานมารีเลปงก็รีบร้อน อาจจะต้องรีบไปเรียนก็ได้ เมื่อเจ้าหน้าที่เรียก การขานของมารีก็คือ oui เหมือนภาษาไทยว่าคะ ในความหมายว่ามีอะไรเหรอคะ ในการใช้ก็เหมือนกับ yes ในภาษาอังกฤษนั่นเอง เธอรีบร้อนลืมกัดเอาไว้นะคะ ฟังด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Bonjour.
Bonjour madame.
Vous êtes mademoiselle?
Lepont, Marie Lepont.
Et vous êtes étudiante?
Oui, je suis étudiante.
Votre carte, s'il vous plaît.
Voilà.
Merci, mademoiselle.
Au revoir madame.
Au revoir, mademoiselle. Mademoiselle! Mademoiselle!
Oui?
Votre carte!
Ah, merci madame.
ท่านผู้ฟังคะวันนี้เราก็ได้เรื่องราวเกี่ยวกับการทักทาย การถามตอบรวมทั้งชีวิตประจำวันของชาวฝรั่งเศสนะคะ ก็หาเวลาได้ทบทวนโดยเฉพาะในเอกสารประกอบการรับฟัง เวลาของเราสำหรับวันนี้ก็เห็นจะหมดลงแล้วนะคะ พบกันในไม่ช้านี้นะคะ
Au revoir.
Au revoir, à bientôt.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต